สวัสดีครับทุกผู้ชม ในคลิปที่แล้ว ผมพูดถึงการสู้รบในซีเรียที่นำโดยนักรบยีฮัดฮายัสตารีอันซาม หรือ HTS รวมถึงกลุ่มพันธมิตรอื่นๆในซีเรีย รวมกำลังการต่อสู้เพื่อล้มล้างรัฐบาลอันอัสซาด ซึ่งการสู้รบกำลังดุเดือดที่เมืองฮามา และทางตะวันตกของถนน M5 มุ่งหน้าสู่ฐานทัพอากาศเคมีมีม ซึ่งแนวหน้าดังกล่าวแม้ว่ารัสเซียจะสนับสนุนด้วยการโจมตีทางอากาศช่วยทหารฝ่ายรัฐบาลดามัสกัส แต่มันก็ไม่อาจหยุดยั้งการรุกคืบได้ แถมฐานทัพเรือทาทัส และฐานทัพอากาศเคมีมีมของรัสเซียกลับตกอยู่ในอันตรายจึงต้องสั่งเคลื่อนย้ายเครื่องบินรบและเรือรบออกไปตามรายละเอียดในคลิปที่แล้ว ซึ่งฝ่ายรัฐบาลอันอาซาสพยายามขอความช่วยเหลือไปยังอิรักและอิหร่านอีกทาง แต่อิหร่านก็ทำได้เพียงส่งกลุ่มติดอาวุธลิ่วล้อที่ตนสนับสนุนเช่น กลุ่มนักรบฮาร์ซาบีในอิรัก ผ่านทางเมืองอบูคามาลแต่กองกำลังดังกล่าวกลับถูกสกัดกั้นจากกองกำลังประชาธิปไตยซีเรีย หรือกลุ่ม SDF ที่นำโดยชาวเคิร์ดและได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกา และกลุ่มยีฮัดรวมถึงกองกำลังติดอาวุธต่างๆ โดยพวกเขาขวางการเคลื่อนพลที่บริเวณริมแม่น้ำยูเฟรติสซึ่งในคลิปก่อนแอดมินมารายงานครับว่า มีการโจมตีทางอากาศจากกองกำลังผสมไม่ทราบฝ่ายหนุนกองกำลัง SDF ซึ่งแอดมินคาดว่าน่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาอังกฤษและอิสราเอล โดยสหรัฐอเมริกาได้ออกมาปฏิเสธการโจมตีทางอากาศดังกล่าว แต่ทว่าหลังจากนั้นเพียง1วัน ในวันที่ 3 ธันวาคมที่ผ่านมา มีภาพการสนับสนุนการโจมตีทางอากาศจากเครื่องบินรบแบบ A-10 ของสหรัฐอเมริกาอย่างชัดเจน ต่อมาเจ้าหน้าที่สหรัฐอเมริกาออกมาให้ข่าวว่า การโจมตีดังกล่าวเป็นการโจมตีกองกำลัง IS และบอกว่ามีการปฏิบัติการของ SDF เกิดขึ้น พวกเขาร้องขอการสนับสนุน และเราก็สนับสนุนพวกเขา แถลงการของกองกำลัง SDF พวกเขาระบุครับว่า พวกเขาทำการโจมตีกองกำลัง IS ที่กำลังก่อตัวขึ้นบริเวณเมืองเดียอซอแถวหมู่บ้านซันฮิยา ทาเบีย ฮัสลา เคฟซาม มารัด มัสลูม และฮุสเซน อย่างไรก็ตามครับ การโจมตีทางตะวันออกของซีเรียบริเวณดังกล่าว แอดมินมองครับว่า นั่นคือการสกัดกั้นกองกำลังลิ่วล้อของอิหร่าน ที่กำลังเดินทางเข้ามาจากฝั่งอิรัก ส่วนทางตอนใต้ของกรุงดามัสกัสของซีเรีย นอกจากอิสราเอลจะสกัดกั้นเครื่องบินขนส่งเสบียงอาวุธ และกำลังพลจากอิหร่านแล้ว กองกำลัง IDF ยังถล่มกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ด้วยการโจมตีทางอากาศอย่างหนักทางตอนใต้ของซีเรีย โดยสำนักข่าวอันฮาดัดของซาอุดิอาระเบียรายงานครับว่า เจ้าหน้าที่ระดับสูงของกลุ่มเฮซบอลเลาะห์เสียชีวิต จากการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลใกล้กรุงดามัสกัสเมื่อวันที่ 4 ธันวาคม โดยสำนักข่าวอันฮาดัดระบุครับว่า เจ้าหน้าที่คนดังกล่าวคือนายซันมาน จูมา และระบุว่าเขาเป็นตัวแทนของกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ในกองทัพซีเรีย ซึ่งนั่นก็หมายความครับว่า กองกำลัง IDF มุ่งที่จะสกัดกั้นกองกำลังกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ในซีเรียไม่ให้ไปเสริมกำลังในฮามาได้สะดวกเช่นกันครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ